น่องสะโพกมีวิธีหั่นจั่งใดเวลาทอดบ่ให้มีเลือดดำๆติดไก่ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยครับ มื้อนี้สิมาบอกวิธีและเคล็ดลับการหั่นไก่นะครับหั่นจั่งใดเวลาไปทอดบ่ให้มีเลือดออกมานะครับเราไปเบิ่งวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะหั่นระหว่างช่วงนี้นะครับ ช่วงข้อต่อของกระดูกนะครับ ช่วงเอ็นนะครับ บ่ให้ไปโดนกระดูกเขานะครับ ให้โดนช่วงเอ็นนะครับ คือช่วงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหั่นให้โดนช่วงนี้นะครับ ช่วงข้อต่อกระดูก เวลาทอดจะบ่มีเลือดนะครับ แล้วก็เนื้อสะโพก ให้มาบังช่วงช่วงกระดูกนำเด้อครับ บังออกน้อยหนึ่งครับ บังออกแบบนี้แล้วไก่มันก็เวลาทอดออกมาไก่มันก็จะชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ไก่ช่วงนี้มันก็จะสุกนะครับ ถ้าเราบ่บัง จะเกิดปัญหาตรงนี้มันจะบ่สุกนะครับ นี่ช่วงนี้นะครับ ช่วงข้อต่อระหว่างกระดูกนะครับ นี่ครับ <coughs> เวลา <coughs> ทอดแล้วเลือดมันจะบ่ออกนะครับ นี่ครับช่วงข้อต่อตรงนี้ครับผม หั่นลงไปเลยครับ แล้วก็บั้งช่วงกระดูกครับ ของเนื้อสะโพกครับ เวลาทอดแล้วไก่มันก็ บานออกตอนใหญ่ครับ พอเราหั่นแล้วนะครับ หั่นแล้วล้างไก่ทำความสะอาดไก่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิมาหมักไก่ครับผม มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการหมักเลยครับ ครับสำหรับการหมักไก่หนึ่งกิโลนะครับ หมักยังไง เดี๋ยวมาดูวิธีเลยนะครับ อันนี้ เป็นนอสอนะครับน่องสะโพกที่หั่นแล้วทำความสะอาดแล้วนะครับ หนึ่งกิโล มาดูวิธีหมักกันเลยครับ ใช้ผงหมักนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำลงไปพอละลายผงหมักนะครับ แล้วก็คนให้ผงหมักละลาย แบบนี้ครับ แล้วก็เทราดลงไปเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับผงหมักมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หมักทิ้งไว้ สองชั่วโมงนะครับ ก็ทอดได้แล้วนะครับ ประมาณสองชั่วโมงก็ทอดได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ในถังน้ำแข็งหรือว่าตู้เย็นนะครับ สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงก็ออกมาทอดได้แล้วนะครับ